สวัสดีค่ะนักเรียน เรามาพบกับคุณครูวิทยาศาสตร์โรงเรียนเทศบาล 4 สันป่าก่อกันนะคะ ค่ะครูชื่อครูอนิตยาควรสิงห์ชื่อเล่นชื่อว่านุ้ยค่ะครูจะมาสอนวิทยาศาสตร์ในระดับชั้นประถมวัยนะคะ ค่ะแล้วเราจะมาพบกันใหม่ตอนเปิดเทอมบ๊ายบายนักเรียน
สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะครูชื่อครูขวัญใจชัยมงคลนะคะ หรือว่าครูขวัญนะคะ ปีนี้ครูขวัญจะมาเป็นครูวิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นป .1 ค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันตอนเปิดเทอมนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับครูชื่อครูณัฐพลนะครับนามสกุลเจริญโชติกุลนะครับ หรือว่าครูเอฟนะครับจะมาสอนในรายวิชา นักนวัตกรน้อยของชั้นป .1 ถึงป .3 นะครับ เดี๋ยวเปิดเทอมได้เจอกันแน่ครับ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูปรัชญากันทวงศ์ชื่อเล่นชื่อครูไอนะคะ คุณครูไอจะมาสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ และก็โครงงานวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ แต่ว่าก่อนเปิดเทอมนี้นะคะครูไอจะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์แบบออนไลน์นะคะ จะเจอกันได้ทุกๆวันพฤหัสเวลา 9 โมงถึง 10 โมงค่ะ แล้วเจอกันนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อคุณครูผานิชจันล่านะคะ จะมาสอนวิทยาศาสตร์ชั้นป .2 และก็ป .5 นะคะสำหรับที่ป .5 เราจะได้เรียนออนไลน์กับคุณครูผานิชทุกวันพฤหัสในเวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาทุกวันพฤหัสนะคะ แล้วเจอกันค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูทัศนีวงศ์สุภานะคะ คุณครูจะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะสำหรับนักเรียนชั้นป .6 นะคะ เราจะพบกับการสอนบทเรียนออนไลน์นะคะ ทุกๆวันพฤหัสบดีนะคะ เวลา 11 โมงถึงเที่ยง แล้วพบกันค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครูชื่อนายภูนทวีชัยวิยา ชื่อเล่นชื่อคอนเน่ จะมาสอนในรายวิชาวิธีการคำนวณระดับชั้นป .1 ถึงป .6 นะครับ และนักเรียนชั้นป .6 นะครับ พบกับครูในการเรียนออนไลน์ทุกวันศุกร์เวลา 11 โมงถึงเที่ยงนะครับ แล้วเจอกันครับ